สวัสดีค่ะ บ้านแนนเบเกอรี่นะคะ วันนี้ค่ะน่าจะชวนทุกคนมาแต่งเค้กกันอีกแล้วนะคะ <laughs> อ่ะก็คือแบบกระแสแรปเปอร์มันดังนะคะแนนก็เลยแบบพูดให้มันเร็วๆอะไรอย่างนี้นะคะ <laughs> อ่ะโอเคโอเคเปลี่ยนโหมดนะคะเดี๋ยวทุกคนจะฟังไม่เข้าใจนะคะ ก็วันนี้นะคะแนนใช้ขนาด 1 ปอนด์เหมือนเดิมนะคะ เป็นเนื้อชิฟฟ่อนนะคะ ก็จะปาดวิปครีมไปให้ทั่วๆเลยนะคะ ข้างๆนะคะ จะปาดหนาเหมือนเดิมปกตินะคะ ก็คือแบบไม่ได้หนาจนเกินไปเนาะแต่แบบเอาให้มิดแบบไม่ให้เห็นเนื้อเค้กนะคะ ส่วนด้านบนเนี่ยจะปาดบางๆ บางเฉียบเลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวแนนจะมีการบีบวิปปิ้งครีมของแนนนะคะ เป็นสีๆสลับกันไปนะแนนกลัวแบบว่าลูกค้าจะเลี่ยนนะคะ เพราะว่าแบบครีมมันเยอะไปอะไรอย่างนี้นะคะ จริงๆครีมอร่อยแหละ แต่ว่าแบบมันเยอะเกินนะคะก็เลยกลัวลูกค้าแบบจะตกใจเนาะทำไมวันนี้พี่แนนเขาบีบเยอะจังอะไรอย่างนี้นะ ก็จะปาดแค่นี้นะคะ นี่ปาดไปเลยจ้ะคือวันนี้คอนเซปต์คือลูกค้า request มาว่าขอเป็นรูปแปะตรงกลางเค้กนะคะ ลูกค้าก็ส่ง ref มาให้แนน แต่คราวเนี้ยคือร้านแนนอ่ะไม่มีเครื่องปริ้นแบบแผ่นไอแผ่น sugar sheet นะคะทุกคน ประเด็นรองก็คือแบบว่าเราแบบว่า ถ้าเราไม่ได้ใช้บ่อยๆ หรือว่าวันหนึ่งมาก้อนหนึ่งหรือว่าอาทิตย์หนึ่งยังไม่มีออเดอร์มาเนี่ยแนนกลัวว่าเครื่องมันจะเสียนะคะทุกคน แนนก็เลยที่ตัดสินใจที่จะไม่ซื้อนะ แต่ถ้าประเด็นหลักจริงๆแล้วก็คือไม่มีตังค์นั่นเอง <laughs> ขายเค้กมาจะ10 ปีค่ะทุกคน ตังค์เก็บไปไหน ไม่รู้อย่าไปถามถึงมันโอ้ยพูดแล้วมันน่าโมโห <laughs> นี่นะคะแนนก็จะมาบีบครีมนะคะ เห็นไหมจะเป็นเขียวนะคะ สลับชมพูสลับม่วงนะคะและข้างบนนะคะเนี่ยแนนก็จะบีบแบบมานี้นะคะ แต่จริงๆแล้วทุกคนใช้หัวบีบอะไรก็ได้เลยนะคะ ตามใจทุกคนนะนี่แนนก็จะบีบประมาณนี้แต่ทุกคนจริง ๆ แล้วอ่ะอยากจะโชว์นะ แต่ว่าคราวนี้คือโชว์ไม่ได้เพราะว่าลูกค้าเขาปักรูปเนาะแปะรูปไปเลย ก็จะได้เป็นประมาณนี้นะคะ ทุกคนนี่มันสวยนะ มันฟรุ้งฟริ้งอยู่นะลูกค้าก็คือชอบมากนะคะ ถ้าลูกค้าผ่านมาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ฝากคอมเมนต์นิดนึงนะคะ <laughs> โอเคค่ะทุกคนบ๊ายบายนะคะ ฝากกดติดตามด้วยจ้า